สำหรับท่านที่จะสอบ ใบอนุญาตนะครับแบบฝึกงานในสำนักงานทนายความมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับหรือที่พวกเราเรียกว่าตัวปีนะครับเป็นชื่อเล่นนะครับชื่อเรียกแบบไม่เป็นทางการนะครับ อันนี้จะแนะนำให้นะครับว่ามีเวลาถึง 11 พฤษภาคม 2568 นะครับถ้า นับจากวันที่เราคุยกันตอนนี้นะครับก็มีเวลาอีกประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนโดยประมาณนะ วิธีการนะครับถ้าไม่ได้ติวนะครับถ้าไม่ได้ติว มีวิธีการแบบ ง่ายๆนะครับง่ายๆก็คือท่านมีข้อสอบเก่านะครับข้อสอบเก่าเล่มแดงนะครับ สักหนึ่งเล่มนะครับ เล่มแดงอันนี้นะครับทางสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความ สภาทนายความเนี่ยเขามีจำหน่ายนะครับเล่มละ220 บาทนะครับเดินมาซื้อที่สำนักฝึกอบรมได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดจะ สั่งซื้อกับทางผมนะครับผมก็ซื้อมาแล้วก็ขายไปนะครับก็มีกำไรนะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีค่าส่งค่าเดินไปซื้อเนี่ยนะครับก็ขายที่เล่มละ350 บาทนะครับอันนี้ก็บวกเพิ่มไปนะครับแต่ว่าผมบวกเพิ่มไปเนี่ย ผมมีสิ่งที่ สำนักฝึกอบรมไม่มีให้ท่านนะครับก็คือผมให้แบบพิมพ์ศาลนะครับที่ ใช้ในการเขียนตอบนะไปด้วยนะครับมีตั้งแต่แบบพิมพ์คำฟ้องคำขอท้ายฟ้องแพ่งคำขอท้ายฟ้องอาญานะครับแบบพิมพ์คำร้องคำขอคำแถลงนะครับแบบพิมพ์ใบแต่งทนายความนะ คำให้การนะครับแล้วก็มีใบมอบฉันทะมีบัญชีระบุพยานนะครับมีใบต่อบัญชีระบุพยาน15 ทวินะครับมีแบบพิมพ์40 กนะพวกนี้ที่ท่านต้องใช้นะครับมีบัญชีทรัพย์นะครับแบบพิมพ์แบบ8นะที่คาดว่านะหรือว่าส่วนใหญ่นะครับก็ใช้ในการเขียนตอบข้อสอบนะเวลาท่านได้แบบพิมพ์ในห้องสอบเนี่ยนะครับท่านจะได้ มากกว่านี้นะแต่มากกว่านี้เนี่ยท่านไม่ได้ใช้ทั้งหมดหรอกผมก็ เอามาถ่ายเอกสารนะครับเฉพาะที่ ใช้ใน การเขียนคำตอบนะครับถ้านอกเหนือจากนี้นะครับท่านได้ในห้องสอบเนี่ยเป็นแบบพิมพ์อื่นๆเนี่ยนะครับแล้วในคำสั่งไม่ได้ให้ทำเนี่ยนะครับท่านต้องแยกแบบพิมพ์นั้นเอาไว้ใต้เก้าอี้นะครับไม่งั้นมันก็จะปนกันนะเยอะไปหมดเลยนะครับแบบพิมพ์ศาลเนี่ยนะครับก็ใช้สำหรับการเขียนคำตอบที่ต้องใช้แบบพิมพ์ศาลนะครับส่วนคำตอบใดนะครับที่ให้ใช้ กระดาษเปล่าๆว่างๆนะครับกระดาษคำตอบก็จะเป็นกระดาษ A4 เปล่าๆเลยนะครับไม่มีเส้นนะ ดังนั้นถ้าเป็นกระดาษเปล่าเนี่ยท่านไปหาเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบพิมพ์ศาลเนี่ยผมมีเย็บเป็นชุดเอาไว้นะครับก็มอบให้นะครับแถมให้ไปกับ ตัวข้อสอบภาคปฏิบัตินะครับ แถมให้ 2 ชุดนะครับ 2 ชุดท่านได้ไปท่านก็ไปถ่ายเอกสารเพิ่มสักประมาณ 10 ชุดนะครับ 10 ชุดเนี่ยเขียนนะ ข้อสอบทุกรุ่นเลยนะครับที่มีในหนังสือนะครับก็ฝึกเขียนนะครับ หนังสือเวอร์ชันนี้ก็คือภาคปฏิบัติ 53-60 นะครับก็มีประมาณ 7 รุ่นนะครับ 7 รุ่นก็ไปเขียนนะครับ 2-3 วันให้ได้รุ่นหนึ่ง 2-3 วันให้ได้รุ่นหนึ่งนะครับเขียนทุกวัน นะครับอย่าคือวันหนึ่งเนี่ยมันเขียนได้ทั้งหมดเนี่ยคงไม่หมด เพราะว่าถ้า ท่านติวกับผมหรือว่าท่านมีภารกิจหน้าที่การงานต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเนี่ยท่านก็ ไม่มีเวลานะครับทุกวันหรือว่าต่อให้ท่านมีเวลานะเขียนได้วันละรุ่นวันละรุ่นเนี่ยนะครับแต่ท่านก็ยังมีเนื้อหาส่วนปรนัยนะเนื้อหาส่วนมัญญาติทนายความที่ต้อง ไปจำนะครับไปดูข้อสอบเก่าเหมือนกันนะดังนั้นก็ต้องเตรียมตัวในส่วนนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยได้นะครับสมัยก่อนผมสอบเนี่ยนะครับกับเพื่อนอีก2คนเนี่ยภาคปฏิบัตินะครับคือพูดถึงการสอบแบบฝึกงาน1ปีเนี่ยมันก็เหมือนกันกับภาคปฏิบัติในแง่ของกระดาษคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ ข้อสอบแบบฝึกงาน1ปีเนี่ยเขาไม่ได้มีตีพิมพ์จำหน่ายนะครับข้อสอบแบบฝึกงาน1ปีเนี่ยเขาไม่ได้มีการบรรยายเผยแพร่ให้พวกเราทราบเราก็ใช้ข้อสอบภาคปฏิบัติเนี่ยแหละครับเพราะว่ากระดาษคำตอบเหมือนกันนี่ครับถ้าอันไหนใช้แบบพิมพ์สารก็ต้องใช้แบบพิมพ์สารนะข้อใดที่ข้อสอบสั่งให้เขียนนะครับไม่ได้ใช้แบบพิมพ์สารก็คือสัญญาหนังสือทวงถามอย่างเงี้ยเราก็ใช้กระดาษเปล่านะมันก็ลักษณะเดียวกันนะครับก็เอาภาคปฏิบัติ นะครับมาใช้งานนะครับในการเตรียมสอบแบบฝึกงาน1ปีได้ สมัยก่อนเนี่ยผมสอบภาคปฏิบัติเนี่ยนะครับก็ใช้ข้อสอบเก่านะแล้วก็ ซีร็อกนะครับเอกสารก็คือสำเนาแบบพิมพ์สารเนี่ยครับมาประมาณ 10-20 ชุดนะครับก็นั่งเขียนทุกวันในห้องสมุดนะครับก็เขียนทุกวันนะครับเขียนทุกวันเลิกเรียนเสร็จมาก็เขียนนะครับเขียนได้วันละ3ข้อ2ข้อเขียนไปมั่งคุยกับเพื่อนมั่งนะครับแล้วก็กาข้อสอบ ปรนัยบ้างนะครับสมัยนั้นยังไม่มีสอบมัญญาติทนายความนะครับยังไม่มีเนื้อหาส่วนนั้นก็ทำแบบเนี้ยทุกวันทุกวันนะครับประมาณ10วันนะครับไม่ถึงอ่ะประมาณ7วันนะครับ1สัปดาห์ก่อนสอบภาคปฏิบัติก็มาสอบที่รามนะครับวันนั้นรามคำแหงก็จัดให้ครับฝนตกครับน้ำท่วมรองเท้าครับรองเท้าคัชชูนี่กลายเป็นบ่อเลี้ยงปลาเลยนะก็เข้าไปทั้งตัวเปียกๆแล้วก็หนาวๆนะครับแล้วก็เปียกทุกอย่างครับรองเท้าคัชชูเนี่ยชุ่มไปด้วยน้ำนะแล้วก็หนาวจริงๆครับเนี่ยน่าจะป่วยอ่ะน่าจะป่วยมากๆแต่ก็เข้าไปแล้วก็เขียนคำตอบนะครับ สิ่งที่แตกต่างแปลกตาเลยแน่นอนก็คือแบบพิมพ์สาร เป็นกระดาษคำตอบที่เราไม่คุ้นเลยนะเราเรียนปริญญาตรีก็ตอบข้อสอบก็ใช้สมุดคำตอบแบบกระดาษมีเส้นนะครับ มาสอบเนนะครับเนติบัณฑิตก็ใช้สมุดคำตอบก็กระดาษมีเส้นนะครับไม่เคยต้องมากรอกข้อมูลส่วนบุคคลของโจทก์จำเลยลงในแบบพิมพ์สารนะครับไม่เคยเลยนะแต่ว่าเวลามาสอบเนี่ยเราก็ฝึกซ้อมมาใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีเรื่องของการเอาหมุดทองเหลืองนะครับมาเสียบตรงหัวนะครับแล้วก็เจาะกระดาษคือเวลาเราส่งเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เจาะแม็กอย่างนี้นะครับเขาใช้หมุดทองเหลืองนะครับใช้หมุดทองเหลืองในการเสียบทีนี้เวลาเสียบเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่า เราอยากจะเอาอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังก็ได้นะครับเราทำตามคำสั่งนะคำสั่งข้อ1ก็เอาข้อ1ไว้ข้างหน้านะครับข้อ2คืออะไรก็ไว้ข้างหน้านะครับไว้ต่อมานะครับข้อ3 4 5 6นะครับ ข้อ1เนี่ยยังไงโดยมากมันก็เป็น หนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือไม่เช่นนั้นก็เป็นสัญญาหรือหนังสือมอบอำนาจ ซึ่งมันใช้กระดาษเปล่า กระดาษเปล่าเนี่ยเขาก็แปลกนะครับเขาก็มันคือกระดาษเปล่านะครับมันก็ไม่ใช่แบบพิมพ์สารมันจะไม่มีรูกลมๆตรงนี้ นักศึกษาก็ถามผมว่า ติวเตอร์มันไม่มีรูเนี่ย แสดงว่า มันต้องมาอยู่ ในการเจาะด้วยหรือเปล่านะ ผมก็คิดว่า สาระสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่ามันมีรูไม่มีรูนะครับแต่ว่าการเจาะเนี่ยมันต้องเจาะทุกหน้านะทุก คำตอบ นะครับดังนั้นก็ถ้าหน้าแรกแผ่นแรกมันเป็นกระดาษเปล่าที่เขียนหนังสือมอบอำนาจนะครับแล้วมันไม่มีรูเนี่ย ยังไงก็ต้องเอามันไว้ด้านหน้าสุดแล้วก็ต้องเจาะรูให้มัน วิธีการก็อย่าเพิ่งไปเจาะรูทุกแผ่นตอนเขียนนะครับเขียนให้เสร็จก่อน นะจัดกระดาษให้เป็นชุดๆดีๆก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยๆจิ้มนะครับค่อยๆจิ้มแทงไปทีละแผ่นทีละแผ่นมันจะได้ เสมอกันนะครับแล้วมันจะเอาหมุดทองเหลืองเนี่ยเสียบเข้าไปได้ ถ้ามิฉะนั้นแล้วนะครับ ในแบบพิมพ์สารเนี่ยครับ อย่านึกว่ารูแต่ละรูนะครับในแบบพิมพ์สารเนี่ย แต่ละแบบของแบบพิมพ์สารเนี่ยมันจะตำแหน่งเดียวกัน นะ คำฟ้องอาจจะอยู่ส่วนนี้นะครับพอเป็นคำร้องคำขอคำแถลงอาจจะเลื่อนมานิดนึงนะพอเป็นคำให้การอาจจะเลื่อนลงไปหน่อยนึงถ้าท่านไปเจาะก่อนที่จะเรียงให้มันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับให้มันเสมอกันเนี่ย รูของท่านแต่ละแบบพิมพ์มันไม่เท่ากันเนี่ยท่านไม่มีทางเสียบหมุดทองเหลืองเข้าไปแล้วทะลุทุกแผ่น นะกระดาษของท่านก็จะเยินนะท่านก็จะสงสัยว่าทำไมหมุดทองเหลืองไม่ทะลุนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วปากกานะที่จะใช้ก็คือปากกาตาม้านะครับปากกาหัวแหลมๆนะครับคือจะเอาปากกาตาม้าเป็นเขียนคำตอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าต้องติดปากกาตาม้าเอาไว้เพื่อนะให้มันทะลุเข้าไปได้นะครับปากกาตาม้าเนี่ยมันมี คุณสมบัติของมัน ผมไม่มีอยู่ที่ตัวนะครับปากกาตาม้าเนี่ยมันมีคุณสมบัติของมันคือหัวมันแหลมแล้วหัวมันยาวนะครับมันสามารถเจาะผ่านกระดาษได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่บอกพวกเราเอาไว้นะครับ สำหรับคนที่ติวนะครับสำหรับคนที่ติวถามว่าท่านสั่งซื้อคอร์สติวตอนนี้ทันไหมก็ตอบว่าทันนะครับแต่ว่า จะมาส่งเอกสารให้อีกทีนึงเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วง หลังสงกรานต์นะครับนะช่วงหลังสงกรานต์ก็อาจจะได้สักไม่เกินวันที่20นะครับก็ยังมีเวลาอีกถ้าเกิดส่งเอกสารถึงวันที่20เนี่ยท่านก็มีเวลาอีกประมาณ20วันในการติวแต่นั่นคือเรื่องของเอกสารนะแต่เมื่อเวลาท่านสมัครติวเนี่ยท่านสมัครติวไม่เกิน1วันนะครับวิดีโอก็จะเริ่มติวได้เลยนะหรือว่าถ้าท่านโอนเงินชำระแบบพร้อมเพย์เนี่ย คอร์สติวอนุมัติติวได้เลยนะครับติวได้ทันทีหลังจากชำระเงินแล้วแจ้งการชำระเรียบร้อยแล้วก็เริ่มติวได้เลยท่านก็ดูวิดีโอติวในส่วนของ ข้อสอบเก่าของปรนัยนะครับของมัญญาทนายความของติวเตอร์จาบเนี่ยก็ดูไปพลางๆได้เลยนะครับแล้วก็รอเอกสารประมาณ2วันก็ส่งถึงที่บ้านแล้วท่านก็มาเปิดดูตามนะครับหรือว่าส่วนไหนที่ท่านเป็นสมุดเลคเชอร์ท่านก็เอาสมุดมาจดเอาไว้นะครับดูไปด้วยจดไปด้วยทำความเข้าใจนะครับ วิธีการเนี่ย คือเราติวเนี่ยนะครับผมติวเนี่ย ไม่ค่อยให้เราจำ คือไม่ใช่บอกว่า ให้พวกเราท่องว่าประโยคนั้นประโยคทองประโยคนี้ประโยคทองคือท่องนะมีแน่นอนที่ท่านต้องท่อง แต่ท่านท่องอย่างไร แล้วให้ท่านรู้สึกว่า ไม่บีบท่านจนเกินไป บีบจนเกินไปหมายความว่าให้ท่านขยับได้บ้างให้ท่านลืมคำนั้นได้บ้างเปลี่ยนคำนี้ได้บ้างให้ท่าน สามารถที่จะยืดหยุ่นกับสิ่งที่ท่านจะเขียนได้บ้างนะการที่เรายืดหยุ่นกับสิ่งที่เราจะเขียนได้เนี่ยความกดดันเราจะน้อยลง นะความกดดันเราจะน้อยลง เราก็จะนะ ทำข้อสอบได้ดีขึ้นนะครับนะไม่เครียดนะครับทีนี้เราจะลดความกดดันเราจะยืดหยุ่นตรงนั้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราเข้าใจ ว่าสาระสำคัญ นะที่จะทำให้ มันเขียนแล้วมันยืดหยุ่นได้คืออะไร นะครับอย่างเช่น บางท่าน ขึ้นต้นหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ย ท่านต้องขึ้นว่า ตามที่ ท่านได้ขอกู้ยืมเงินใช่ไหมครับตามที่ท่านได้ เช่าบ้านนะครับอย่างเนี้ยถามว่าคำว่าตามที่เนี่ย มันถูกล็อกโดย คนที่เขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถาม เนี่ยเป็นแพทเทิร์นที่เขาทำกันมา แต่ถามว่ามันยืดหยุ่นได้ไหมนะถ้าเราไม่ใส่ตามที่ล่ะนะเราใส่คำว่า นะ เมื่อวันที่นะ10 มีนาคม 2568 ท่านได้ทำสัญญา กู้ยืมเงินจากนายกอไก่ไปเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาท เราไม่ต้องขึ้นตามที่ก็ได้ ใช่ไหมครับถามว่าสาระสำคัญในหนังสือบอกกล่าวทวงถามยังครบไหมก็ต้องตอบว่าครบ ไม่ได้ขาดไปไหน นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะ กล้าทำเนี่ยนะ กล้าเขียนได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าสาระสำคัญคืออะไร ใช่ไหมครับเหมือนทำกับข้าว นะก็แน่นอนนะครับว่า เราดูสูตรเขาก็จะบอกว่าใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊ว นะครับ ทีนี้เราต้องเข้าใจ นะว่าถ้าเราทำทานเองนะครับไอการใส่ก่อนใส่หลังเนี่ย มันไม่ใช่สำคัญมากมายถึงขนาดว่าทำให้กับข้าวมันเสียไปทั้งหมดนะครับหรือว่า ถ้าเกิดใส่แล้วมันเกินนะครับเราเป็นคนชอบหวานเราเป็นคนชอบเค็มนะครับเราเป็นคนกินรสจืดอย่างเนี้ยเราลดเราเพิ่มเราเติมได้ นะขอให้เข้าใจมันก็แล้วกันว่าสิ่งที่เรากำลังใส่ไปคืออะไรนะแล้วมันส่งผลกระทบต่อกับข้าวหรือว่าอาหารมื้อนั้นอย่างไรนะครับดังนั้นการติวเนี่ยก็จะไม่ได้เน้นว่าต้อง อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าให้คลายนะให้คลายให้พวกเรารู้จักว่า สาระสำคัญคืออะไรนะ สาระสำคัญของหนังสือใจความที่ ต้องการให้ ได้จากการส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ย ข้อความนั้นมีสาระสำคัญที่ต้องใช้มีอะไร นะครับแล้วก็ถ้อยคำต่างๆฝึกเขียนฝึกดูข้อสอบเก่าบ่อยๆจะเห็นว่าเขาก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันทุกครั้ง ไม่เหมือนกันทุกรุ่นนะครับก็ต่างออกไปนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเป็นความต่าง นะครับอันนี้คือการติวนะครับ อย่างคอร์สปฏิบัติถ้าท่านติวแบบฝึกงาน1ปีในครั้งนี้นะครับท่านซื้อคอร์สติวในครั้งนี้ท่านจะได้ติว ส่วนของภาคปฏิบัติ63ก็คือท่านติวร่วมกับภาคปฏิบัติ63ซึ่งบันทึกวิดีโอเสร็จช่วงสงกรานต์นี้นี่แหละนะครับก็คือเป็นวิดีโอใหม่ล่าสุดที่เราบันทึกนะครับผมก็บันทึกกับน้องจ๊าบนะ กับติวเตอร์จ๊าบนะครับ ทีนี้ก็จะบอกว่า ท่านก็ ต้องเข้าใจว่าปฏิบัติ63ที่ผมติวเนี่ยเป็นการ ติว โดย ผมวางพื้นฐานนะผมมีคอร์สพื้นฐานของผมที่เป็นหัวข้อรายละเอียด แบบยาวๆนะครับปูพื้นฐานทั้งหมดเลยเนี่ยในภาคปฏิบัติ62ซึ่งท่านที่ซื้อคอร์สติววันนี้ท่านก็จะได้ดูภาคปฏิบัติ62ที่บันทึกเสร็จไปประมาณ 2-3 เดือนแล้ว ด้วย ท่านสามารถเลือกดูปฏิบัติ62ได้ ดูแบบละเอียดเลยนะครับเวอร์ชันนั้นยังเป็นติวเตอร์รุ้งติวคู่กันอยู่ซึ่งใช้ได้นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆ นะครับหรือท่านจะเลือกแบบ63คือตอนท่านซื้อคอร์สท่านไม่ต้องเลือกนะครับเพราะว่าคอร์สให้ท่านแบบเต็มที่อยู่แล้วทั้ง62 63นะครับให้หมดเลย61ก็ให้ แต่ท่านเลือกดูแล้วกันว่าท่านจะดูเวอร์ชันไหน หรือท่านจะดูเวอร์ชัน63 แล้วท่านจะกลับไปดู 62 ก็ได้ นะครับเพราะว่ามันอยู่ในคอร์สที่ท่านซื้อ นะถามว่าทำไม 63 ถึงต้องพูดว่ามันต่างจาก 62 62 เนี่ยเป็นหัวข้อละเอียด 63 เนี่ยผมเอาข้อสอบเก่ามาสอน ถามว่าทำไมต้องเอาข้อสอบเก่ามาสอนมาติว เหตุผลเป็นเพราะว่า เรา ได้รับข้อสอบภาคปฏิบัติ นะรุ่นที่6 58 59 60 ซึ่งเขาตีพิมพ์ใหม่ นะครับผมก็ไปเอาข้อสอบที่ตีพิมพ์ใหม่ล่าสุดพวกนี้ มาวิเคราะห์ให้ดูว่า ทำไมข้อสอบถึงออกแบบนี้ทำไมข้อสอบถึงเฉลยแบบนี้เขามีไอเดียอะไร ที่ดูมาแล้วบันทึกวิดีโอไปทั้งหมดเนี่ย พบว่า ข้อสอบเฉลย ก็ถูก 100% นะครับถูก 100% หมายความว่า ในการทำงานหรือว่าในการเฉลยนั้นมีเหตุผลนะครับมีหลักกฎหมายรองรับแบบนั้น 100% นะครับไม่มั่วว่าอย่างนั้นเถอะในส่วนของอัตนัยนะครับไม่มั่ว เพียงแต่ว่าไอ้คำว่าไม่มั่วเนี่ยมันอาจจะมี หลายวิธีการหลายถ้อยคำหลายวิธีคิดที่จะทำให้คำตอบออกมาได้ผลลัพธ์ คล้ายๆกันนะครับมันไม่เหมือนกันหรอกครับแต่มันคล้ายๆกันเช่น วิธีการ คิดดอกเบี้ยนะครับวิธีการใช้ถ้อยคำในการเขียนบรรยายฟ้องนะครับข้อสอบเขาก็มี วิธีการของเขานะครับที่จะเฉลยตามแนวทางของการเฉลย ส่วนผมก็เอามาวิเคราะห์ให้ดูว่าถ้าเกิดท่านเขียนไม่เหมือนเฉลยเนี่ย ท่านจะต้องเขียนอย่างไร คือเราไม่ได้ต้องการความอินดี้หรือว่าความแตกต่างนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่าในการเขียนคำฟ้องการเขียนเนื้อหาคำคู่ความนะครับการเขียนคำร้องคำขอคำแถลงเนี่ย มันก็มีวิธีการเขียนที่หลากหลาย นะสำนักงานกฎหมายหรือว่าทนายความ10คนเนี่ย โอกาสที่จะเขียนแล้วเหมือนกันเนี่ยครับ แทบจะ 0% นะครับเกือบ 0% เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีการใช้ถ้อยคำคำสร้อยคำที่มันฟุ่มเฟือยนะ บางท่านอาจจะชอบแบบนั้นบางท่านอาจจะแบบกระชับ นะครับเขียนแบบสั้นๆนะได้ใจความนะครับ หรือบางท่านก็หนักกว่านั้นก็คือว่า เขียนไม่ได้ใจความอ่ะ แต่ว่าพอเข้าใจได้ว่า นะศาลก็ในการทำงานศาลก็อนุญาตนะครับถ้าเห็นว่ามันพอเข้าใจได้ว่านะอย่างเช่นคำร้องคำขอคำแถลงหลายๆอย่างเนี่ย แต่ละคนเขียนไม่เหมือนกันนะครับบางท่านเขียนดีเหตุผลดีนะครับครบตามหลักเกณฑ์กฎหมาย แต่บางท่านเขียนก็ ไม่ค่อยจะมีหลักเกณฑ์กฎหมายอ่ะแต่ว่าศาลก็พอเข้าใจได้ว่า ว่าเขียนมาต้องการอะไร นะครับ ดังนั้นในคอร์สติวเนี่ยก็จะค่อนข้างจะ วิเคราะห์ในเรื่องพวกนี้ให้ดูนะครับ ในคอร์สติวถ้าเป็นแบบรับรองผลเนี่ยนะครับก็จะมีข้อสอบเก่า มีแบบพิมพ์สารนะครับมีข้อสอบเก่าเล่มสีแดงตัวนี้นะครับ มีแบบพิมพ์สารแถมให้2ชุดนะครับ แล้วก็มี เอกสารนะครับเอกสารประกอบการติว อันนี้ก็เป็นส่วนของปรนัยกับมัญญาทนายความนะครับแล้วก็ส่วนของอัตนัยนะครับก็แถมให้ด้วยนะครับหนานะใช้เป็น ตำรานะครับเอาไว้เปิดเป็นตัวอย่างในการทำงานต่อไปในอนาคตได้ด้วย นะครับคือมันไม่ใช่แค่จำอะแต่มันคือการอธิบายนะครับในเอกสารเนี่ยก็เนื้อหาค่อนข้างจะ ครบในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งนะแต่ไม่ใช่ว่าครบทุกเรื่องของการเป็นทนายความนะครับเป็นไปไม่ได้ก็เอาสิ่งที่จำเป็นสำหรับการสอบมาใส่ ถ้าท่านซื้อคอร์สติวแบบรับรองผลเนี่ย ท่านจะได้เอกสารพวกนี้ไปนะครับสำหรับคนที่สอบแบบฝึกงาน1ปี แต่ถ้าท่านติวแบบไม่รับรองผลนะครับท่านต้องมาขอรับไฟล์เอกสาร นะจากผมนะครับผมจะส่งให้ทางอีเมลนะครับหรือว่าทาง LINE แล้วท่านก็ไปพิมพ์เองไปปริ้นเองนะครับหรือว่าจะไม่ปริ้นนะครับจะดูใน iPad ในแท็บเล็ตก็ได้นะครับส่วนข้อสอบเก่าไม่มีให้นะครับไม่มีไฟล์เอกสารให้ด้วยแล้วก็แบบพิมพ์สารก็แบบพิมพ์สารน่ะจะมีไฟล์เอกสารไปปริ้นเองได้นะครับแต่ไม่มีไฟล์ข้อสอบเก่า นะอันนี้สำหรับท่านที่ติวแบบไม่รับรองผลนะครับรับรองผลกับไม่รับรองผลเนี่ยต่างกันตรงที่ว่ารับรองผลเนี่ยติวได้จนกว่าจะสอบผ่านนะครับแล้วก็ วิดีโอก็อัปเดตให้ใหม่นะครับไม่ใช่ว่าพอรับรองผลบอกว่าติวได้จนจะสอบผ่านเนี่ยจนกว่าจะสอบผ่านเนี่ย ก็ให้ท่านดูวิดีโอเก่าๆเก่าๆนะไม่ใช่นะครับ การติวของท่านยัง active อยู่นะครับคอร์สใหม่ๆก็จะเพิ่มให้แล้วเราก็จะ delete นะครับลบคอร์สที่มันเก่าที่สุดออกไป นะครับคอร์สใหม่ก็จะเติมให้เติมให้ แต่ถ้าแบบไม่รับรองผลนะครับก็จะต้อง เข้าใจว่าติวได้จนถึงวันสอบนะครับพอถึงวันสอบเสร็จแล้วก็ติวไม่ได้แล้วนะครับคอร์สก็จะหมดอายุไป อย่างไรก็ตามคอร์สแบบไม่รับรองผลของฝึกงาน1ปีเนี่ยที่ติวกับภาคปฏิบัติเนี่ยนะครับราคาย่อมเยานะครับแค่ 1,900 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรับรองผลเนี่ย 2,900 บาทนะก็เป็นค่าเอกสารค่าอะไรก็เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็เป็นค่าที่พวกเราจะต้อง ชำระนะครับสำหรับการติวจนกว่าจะสอบผ่านนะครับก็ราคาไม่แพงนะครับย่อมเยานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการ สอบนะฮะภาคปฏิบัติแล้วก็กรณีฝึกงานในสำนักงานทนายความมาแล้วไม่น้อยกว่า1ปีนะครับ